สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 เดือน 8 ปี 64 นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสายหน่อยนะครับจะมีชวนชมประมาณ 20 ต้นนะครับมารีวิวให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ มาเริ่มจากต้นที่1นะครับไม่พูดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาไปเยอะนะครับต้นที่1ก็ดอกแดงดำนะครับนะฮะซ้อนนะครับ เนี่ยแดงดำนะครับราคาอยู่ที่300 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับราคาที่พูดไปนะครับไม่รวมส่งนะครับ ถ้าให้ส่งพร้อมกระถางนี่ค่าส่งอยู่ที่150 บาทนะครับแต่ถ้าทอนส่งนี่ค่าส่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมโอเคครับต้นที่1ผ่านไปครับผม ครับมาถึงต้นที่2นะครับดอกมันก็บานแบบบานไม่สุดไม่ดีนะครับเหมือนแดงใบเล่นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่ามันจะ มองอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเนี่ยมันเป็นกลีบแหลมๆนี่นะครับท่านเห็นนะครับ ปลายกลีบมันจะเป็นแหลมๆตรงปลายนี่นะครับ ไม่รู้มันจะออกมารูปแบบไหนนะครับแต่มัน คล้ายๆกับดอกนี้มัน ดอกน่าจะเสียนะครับนะฮะ ต้นนี้ก็อยู่ที่หมุนให้ดูนะครับหมุนหมุนครับหมุนดูโขดสวยนะครับโขดสวยพุ่มสวยนะครับ ก็อยู่ที่350 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม350 บาทโขดมันสวยนะครับ โอเคครับผมต้นที่2ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่3นะครับต้นที่3นี่จะเป็น ขาวนะครับขาวล่องแดงนะครับขาวล่องแดงต้นนี้โขดใหญ่นะครับถือว่าใหญ่นะครับกระถาง10 นิ้วเกือบเต็มเลยนะครับท่านต้องไปขึ้นกระถาง12 นิ้วนะครับเผื่ออนาคตนะครับผมนะฮะดูนะฮะ ก็ถือว่าใหญ่นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ นะครับต้นนี้นะครับขาวล่องแดงนะครับแล้วก็กลีบพับนะกลีบอย่างนี้นะครับสวยอยู่นะครับคอสั้นนะครับผมโอเคครับผมต้นที่3ผ่านไปครับครับก็มาถึงต้นที่4นะครับต้นที่4นี่เหลืองนะครับเหลืองตัวใหม่เหลืองคอสั้นนะครับต้นนี้หมุนนะครับหมุนหมุนหมุนนะครับต้นนี้พุ่มก็ได้อยู่นะครับพุ่มพอได้อยู่นะครับ ต้นนี้นะครับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเห็นในภาพอาจจะใหญ่นะครับกำให้ดูนะครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็300 บาทนะครับต้นนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้พุ่มแล้วนะครับ300 บาทนะครับ สีเหลืองโอเคครับต้นที่4ผ่านไปครับ มาถึงต้นที่5นะครับต้นนี้นะครับเหลืองแล้วก็ลายหางปลากัดนะครับต้นนี้นะครับมันยังบานไม่สุดนะครับแต่ผมมองเห็นได้นะครับจากคลี่กลีบดอกมันที่บานออกมานิดๆนะครับเป็นลายหางปลากัดนะครับเป็นสีโอรสออกอมเหลืองๆนะต้นนี้กิ่งดีนะครับกิ่งดีสวดทรงดีนะครับ นะฮะต้นนี้อยู่ในราคา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับต้นนี้นะครับ โอเคครับต้นที่5ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่6นะครับต้นที่6 Black Red นะครับ Black Red นะครับเอาหมุนสิครับหมุนหมุนหมุนเอ้ยเดี๋ยวไล่ออกจากพนักงานเลย <laughs> หน้าที่ตัวเองไม่รู้นะครับต้นนี้ครับแบ็คเลสนะครับดอกแดงนะครับดอกแดงโอ้จะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวผมจะหมุนขึ้นให้ดูนะครับ หันดอกมา แบ็คเลสนะครับนี่นะครับแดงดำนะครับผมต้นนี้ขวดสวยนะครับขวดสวยทรงสวยนะครับ350 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับไม่รวมส่งนี่นะครับโอเคครับผมต้นที่6ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่7นะครับต้นนี้นะครับสีเหลืองนะครับเหลืองน่าจะเป็นเหลืองตัวใหม่ด้วยนะครับ เหลืองเรื่อๆนะครับเหลืองแบบยังไงอ่ะมีสีส้มๆอมนิดๆนะครับไอ้ต้นนี้เหลืองแล้วก็รากก็สวยด้วยนะครับดูรอบๆนะครับเนี่ยนะครับรากก็สวยด้วยนะครับ ก็อยู่ในกระถาง10 นิ้วเหมือนเดิม11 นิ้วนะครับในราคาอยู่ที่350 บาทนะครับ ไม่รวมส่งครับผม ต้นที่7ผ่านไปครับผม ครับก็มาถึงต้นที่7นะครับต้นที่7นี่ออกจะสูงๆหน่อยนะครับหมุนครับหมุนเสียบติด1 2 3 4 กิ่งนะครับ4 กิ่งนะครับก็ต้นที่7นี่ก็ ดอกสีขาวนะครับดอกสีขาวนะครับนี่ เลี้ยงไปนานๆก็เดี๋ยวท่านก็ตกแต่งเอานะครับก็น่าจะสวยอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับสมบูรณ์นะครับ มีไหนหันมาหน่อยดินะครับต้นนี้นะครับที่จริงอ่ะนี่นะครับมันมีแผลแต่มันหายแล้วนะครับเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ฟืบนะครับ เห็นไหมนะครับแผลมันหายแล้วนะครับเป็นสีเขียวนะครับก็ต้นนี้นะครับมันใหญ่นะครับปกติ ขายอยู่ในราคา400 บาทนะครับแต่ว่ามันมีตำหนินิดนึงก็ลดให้50 บาทนะครับแต่แผลหายแล้วนะครับถ้ามีปัญหายินดีคืนเงินครับต้นนี้นะฮะ350 บาทนะครับดอกสีขาวนะครับผมนานๆมาทีนะครับใครยังไม่มีก็รีบจองเลยต้นนี้นะครับโอเคครับต้นที่8ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่9นะครับต้นนี้ทองอุไรนะครับพุ่มสวยนะครับพุ่มสวยดูนะครับพุ่มสวย นะครับพุ่มสวย อะไรนะโขดสวยอีกนะครับต้นนี้พุ่มสวยโขดสวยนะครับเสียบติด1 2 3 4 5 5 กิ่งนะครับแล้วก็พุ่มใหญ่ด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับ350 บาทนะครับ350 บาทนะครับต้นที่9ผ่านไปครับผมครับต้นนี้ต้นที่10นะครับต้นที่10นี่ขาวอมชมพูนะครับเนื้อนวลนะครับต้นนี้นะฮะขาวอมชมพูนะครับต้นนี้พุ่มได้นะครับแต่โขดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้นนี้ก็อยู่ในราคา300 บาทนะครับลองกำให้ดูครับนะครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ300 บาทนะครับอาศัยว่ามันโขดเก่าแล้วก็พุ่มได้แล้วนะครับ โอเคครับต้นที่10ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่11นะครับต้นนี้โขดฝังนะครับโขดฝังลองโกยๆให้ดูหน่อยนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะไม่เชื่อนะครับนี่นะครับฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้น โกยๆฝั่งนี้ดูว่าโขดมันฝังข้างในนะครับมันใหญ่นะครับต้นนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ครับนี่นะครับใหญ่นะครับโขดฝังนะครับต้นนี้นะครับ พอครับ เอาหมุนครับหมุนรอบๆนะครับต้นนี้นะครับ คนต้นนี้ในราคานะครับดอกแดงอะไรเนี่ย มันตูมอยู่นะครับมันตูมอยู่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น Black Red หรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับแต่ต้นนี้ขาย350 บาทนะครับนะฮะ แต่เป็นแดงแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้เป็น Black Red หรือเปล่านะครับ350 บาทครับต้น11นะครับผ่านไปครับผม ครับต้นที่12มาอีกแล้วนะครับ Black Red นะครับ Black Red นะครับเกรดมังกรนะครับผมต้นนี้นะครับดอกสวยนะครับเสียบ3กิ่งนะครับผมเสียบ3กิ่งมาอีกแล้วใครทันก็ทันนะครับเบอร์12นะครับผมราคา350 บาทนะครับ350 บาทนะครับ นี่นะครับ Black Red นะครับเกรดมังกร โอเคครับต้นที่12ผ่านไปครับผม ครับก็มาถึงต้นที่13นะครับ13นี่เสียบ1 2 3 4 5 5กิ่งเลยนะครับใช่ไหม6นะ6กิ่งนะครับ6กิ่งถ้ามีกิ่งเยอะอย่างเงี้ย ต้นไม้เราก็จะได้พุ่มเยอะนะครับได้พุ่มเยอะแล้วก็ได้พุ่มเร็วนะครับต้นนี้สีเหลืองนะครับผมสีเหลืองอยู่ในราคา350 บาทนะครับ350 บาทโอเคครับผมต้นที่13ผ่านไปครับ ครับก็ต้นนี้ต้นที่14นะครับดอกแดงอีกเหมือนกันนะครับแดงยังไม่บานนะครับอ่ะหมุนหน่อยนะครับต้นนี้เสียบ5กิ่งเลยนะครับ5กิ่งนะครับไม่น้อยหน้าต้นเมื่อกี้นะครับแต่นี่ทรงสูงหน่อยนะครับ ทรงสูงหน่อยนะครับแล้วก็เอ็นหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็350 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผมนะ350 บาทนะครับโอเคครับต้นที่14ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่15นะครับต้นนี้นะครับสีขาวนะครับสีขาว นะครับสีขาวต้นนี้เสียบอยู่4กิ่งนะครับ4กิ่งนี่นะครับ4กิ่งต้นนี้300 บาทนะครับ300 บาทนะครับเสียบ4กิ่งนะครับก็ พอได้นะครับต้นนี้พอได้นะครับ300 บาทนะครับก็ใครที่อยากจะไป ลองเล่นดูก็ นะครับถือว่ารุ่นนี้ก็เหมาะนะครับโอเคครับต้นที่15ผ่านไปครับผม ครับก็มาถึงต้นที่16นะครับต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับสังเกตครับต้นใหญ่ๆเนี่ยผมจะถอยกล้องออกมานะครับเพราะว่า ความ อะไรนะมุมกล้องมันไม่ครอบมันไม่ถึงนะครับผมต้องถอยกล้องออกมานะครับเห็นไหมท่านจะเห็นขอบเสือน้ำมันอยู่นะครับเนี่ยต้นนี้ใหญ่นะครับพุ่มใหญ่ต้นใหญ่นะครับนี่ข้างล่างก็น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับต้นนี้400 บาทนะครับผม Black Red เหมือนกันนะครับแต่ดอกมันแตกนะครับ อ่ะหันดูหน่อยดินี่ Black Red นะครับผมโอเคครับต้นที่16ผ่านไปครับผม ต้นนี้ก็ใหญ่พอๆกับต้นเมื่อกี้นะครับต้นนี้เสียบ1 2 3 4 5 5กิ่งเหมือนกันนะครับ5กิ่งเมื่อกี้ก็1 2 3 4อันนี้4
หกกิ่ง
2 4ต้นนี้6ครับ6ยอดนะครับ6ยอดแต่ก็ขายในราคาเดียวกันนะครับนะฮะ ลักษณะก็ พอกันนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็สีแดงนะครับสีแดงแดงเหมือนกันนะครับก็400 บาทนะครับเบอร์17นะครับ400 บาทนะครับก็โขดก็ใหญ่อยู่นะครับเอาลองกำให้ดูนะครับ เนี่ยกำ2มือครับ นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีต้นเล็กอีกนะครับต้นที่17ผ่านไปครับ ครับก็มาถึงต้นที่18นะครับ18ในดอกสีขาวนะครับเสียบ2กิ่งแต่อายุของยอดตอที่เสียบนี่น่า จะครบปีแล้วล่ะครับนะฮะต้นนี้นะครับ ก็อยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับก็โขดอ้วนนะครับเหมาะที่จะทำบอนไซแล้วนะครับนี่นะครับ250 บาทนะครับดอกสีขาวดอกนี้นะครับใครรับก็รีบๆหน่อยนะครับ <laughs> สีขาวนะครับสวยน่ารักนะครับโอเคครับต้นที่18ผ่านไปครับผมครับก็มาถึงต้นที่19นะครับ19นี่ก็เป็น Black Red อีกเหมือนกันนะครับนะฮะ Black Red ช่วงนี้จะมาเยอะนะครับ นะฮะต้นที่19นี่200 บาทนะครับอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับ200 บาทอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับนี่นะครับ นี่ โอเคครับผมมันน่าจะเต็มกระถางแล้วนะครับดูกระถางแล้วก็แบบโอ้โหบี้แล้วนะครับ ครับผมต้นที่19ผ่านไปครับโอ้ยสำลัก เอาต้นที่19ผ่านไปครับผม ครับก็ต้นนี้ต้นที่20นะครับแดงเลือดนกนะครับซ้อนนะครับ ดอกซ้อนนะครับเนี่ย ดูโขดนะครับท่านจะสังเกตว่าโขดเก่าโขดแก่ รากเขาจะพันกันอยู่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าโขดใหม่ๆเนี่ยรากเขาจะไม่พันกันแบบนี้นะครับนะโขดใหม่ๆพวกเนี่ยเพราะว่ารากเขาจะเส้นยังจะไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่นะครับต้นนี้เหมาะที่จะขึ้นกระถาง10 นิ้วได้แล้วนะครับเพราะว่ามันดูนะฮะดู8นิ้วเนี่ยมันเต็มแล้วนะฮะ8นิ้วมันเต็มแล้วนะครับแล้วก็ทรงนะครับดูยอดเขานะครับได้ตะกี่ยอดนะครับอ่ะหมุนนะครับโอ้ไม่ต่ำกว่า10ยอดนะครับนี่นะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ในราคา300 บาทนะครับต้นนี้นะครับแดงนะครับเลือดนกนะครับโอเคครับต้นที่20ผ่านไปครับผม ครับมาถึงต้นที่21นะครับเป็นดอกน่าจะเป็นดอกรุ่นเก่านะครับเหมาะแก่การเก่าเก็บนะครับนะ2ชั้นนะครับ ขาวร่องแดงนะครับผมนะต้นนี้นะครับ200 บาทนะครับอ่ะ เอาลองเอาไปปลูกดูนะครับเอาไปปลูกแล้วไปตกแต่งดูนะครับ นี่รากก็สวยนะครับ200 บาทครับผมนี่ใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับก็เต็มกระถาง8นิ้วเหมือนกันละครับนะโอเคครับต้นที่21ผ่านไปครับผม อ้าวนะครับมาถึงต้นที่22ครับต้นสุดท้ายนะครับนี่แหละครับไอ้ที่ดอกเบอร์20ใช่ไหม เบอร์20นะครับนี่เนี่ยเอาเทียบกันนะนี่นะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับดอกเหมือนกันนะครับ20นี่ดอกเหมือนกันกับต้นนี้นะครับ ดอกเหมือนกันกับ22เนี่ยนะครับ นะฮะถ้าใช่ไหมอย่าเอ้ยมันจะใช่ไหมมันจะใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะใช่นะดอกเหมือนกันนี่แหละครับ นะฮะ ก็ดูนะครับดอกออกจะออกสีชมพูก็ไม่สีชมพูออกแดงไม่แดงนะครับกุหลาบซ้อนนะครับต้นนี้สวยสวยมากนะครับดอกนะฮะ ต้นนี้300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ เมื่อเช้าเราได้ให้ลูกค้าไหมต้นดอกนี้มีไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหมเอาโอเคนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไปส่งลูกค้าเมื่อเช้านะครับต้องขออภัยคุณพี่ด้วยนะฮะ เอานะครับไม่ว่ากัน ตัวนี้300 บาทนะครับก็จบท้ายคลิปนะครับต้นนี้นะครับ300 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม ดูสังเกตจากกระถางนะครับกระถางเป็นวงรีแล้วนะครับนะฮะ นี่นะครับมันเป็นวงรีแล้วมันเต็มกระถางแล้วนะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ท่านให้ความอุปการะคุณด้วยดีเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะครับนะฮะ ก็ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ